โวมายา บางกอกกระซิบโวมายา บางกอกกระซิบกระซิบ
เดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่ไม่ผุบก็ต้องโผล่ว้าวมายาอุ๊ยตายแล้วไม่ใช่ค่ะวูมายานั่นนั่นแหมวันนี้ฝนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งานครบรอบ 6 ปีนิตยสารฮูที่โรงแรมเรเนซองส์ค่ะ นอกจากวันนี้เขาจะมีนิทรรศการภาพถ่ายคนดังเซเลบริตี้มากมายแล้ว เขาก็มีมินิคอนเสิร์ตโอ้ค่ะ dance ห้ามพลาดเลยค่ะกับ Dancing Queens เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า Dancing Queen เนี่ยเป็นใครโฮวูมายานั่นนั่นดาว
มายาแหมมันต้องบอกก็รู้นะครับว่า Who is she การันตีด้วยลีลาท่าแดนซ์แบบนี้จะเป็นใครไปได้นอกจากคริสติน่าอากิล่า ส่วนไฮโซท้าไฟก็ไม่พลาดขอสู้ตายไว้ลาย sing a song อย่างเจ้าของซิสเล่และตึกไทม์สแควร์คู่ซีนางนี้
ร้องเพลงไหนของพี่ตินาได้บ้างเอ่ย
เพลงช้าๆเพลงช้าๆ
โอ้ย
เต้นไม่ได้
วันนี้ต้องเต้นเลยค่ะ
วันนี้ต้องเต้น
ก็แบบพูดอีกทีพูดอีกที
ต้องอย่างนี้
พูดอีกทีได้หรือเปล่า
ด้านคู่รักราชนิกูลกับคุณหมอคนสวยก็ร่วมด้วยช่วยแดนซ์
วันนี้จะเตรียมมาแบบเดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่กับพี่ตินาแค่ไหนคะ
พร้อมไหม
ก็นิดหนึ่งพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าเรียบร้อยฮะเรียบร้อย
เดี๋ยวเรามาเต้นพร้อมกันดีกว่าได้พูดอีกทียังไงคะ1 2 3
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกที
คู่เลิฟคู่นี้โชว์สเต็ปไปแล้วคู่รักโบนันซ่าเขาใหญ่ละซูแมซูแม
พร้อมไหมคะวันนี้พี่ตินามาจัดมินิคอนเสิร์ต
ไม่พร้อมไม่พร้อม
ก็แล้วแต่ถึงขีด limit ว่าเรากินเยอะแค่ไหนครับ
หมายถึงว่าน้ำเปล่าใช่ไหมคะ
แหมไม่สู้เลยนะจ๊ะน้องแจนถ้าอย่างนั้นก็ต้องส่งมา train กับคู่รักสินทรัพย์ประกันภัยเขาแล้วล่ะ
ร้องได้ไหมคะ
ตีนาเหรอครับฟังได้อะร้องได้เพราะเห็นเขาร้องบ่อยๆเหมือนกันนะ
เพลงอะไรขอสักนิดนึงค่ะพี่หญิง
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ อ่ะพลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายแน่
เลิศอาเสียงดีแต่ขาดลีลาไปนิดหนึ่งนะคุณพี่สงสัยจะต้องปรึกษา dancing group กลุ่มนี้แล้วที่ซุ่มซ้อมกันน่าดู
ไม่อะนะนะนะ
สองรอบครับ
สาม
เดี๋ยวค่ะ
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ2 3ฮึมมายานานานา ฮึมมายานานานา
จากประเภททีมเรามาดูประเภทเดี่ยวไมโครโฟนกันบ้างแต่ละนาก็ใช่ย่อย
พลิกล็อกกันน่าดู
พลิก
ถล่มทลาย
พลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลาย
ล็อกกันมากมายแบบเด็ก
กระเป๋า
อย่างนี้เนี่ยพี่ตินาออกมาปุ๊บเนี่ยคุณหลิด
ไม่กล้าค่ะเราอาจจะได้เฉพาะแค่โยกนิดๆหน่อยๆก็โอเค
อย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอก
แล้วไงแล้วไง
อย่างนี้ไหวพูดอีกที
ใช่ได้จำได้จำได้
พี่ตินามาทั้งทีอ่ะพี่อ่านร้องเพลงพี่ตินาให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อุ้ยตายแล้วแรงอุ้ยตายแล้วแรง อย่างนี้ไม่ยากหรอกเงี้ยเหรอ พลุบโผล่เดี๋ยวพลุบเดี๋ยวโผล่อย่าเลยอายเขาอะ
วันนี้เขามีมินิคอนเสิร์ตพี่ตินาไหวไหมคะ
ก็ไม่ไหวถ้าเดินได้ก็บุญแล้วอะถ้าเดินได้ก็บุญแล้วอะคงจะมัน
พูดอีกทีไหวไหมคะพูดอีกทีพูดอีกที
พูดอีกทีพูดอีกที
เดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่
เอ๊ะมันร้องไงนะ
ประวัติศาสตร์ก็ได้ค่ะประวัติ
ศาสตร์ซ้ำรอยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่โผล่ไปโผล่มา
ร้องเพลงพี่ตินาได้ไหมคะ
โอ้ได้สิครับพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่ <laughs> จ้าจ้าดาดาดีดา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 ดีดีดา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 
พลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋า
อูแม่จ้าไว้เห็นลีลาตอนสัมภาษณ์แต่ละนางเนี่ยช่างเร้าใจแต่พอเข้าไปในฮอลล์จริงๆล่ะไงกลับนั่งนิ่งกันเยี่ยงนี้ปล่อยให้พี่ตีชีแดนเหวี่ยงเสียงเป็นลมอยู่คนเดียวอ่ะ เสียงดีลีลาเด็ดแบบนี้ก็ต้องยกย่องให้ชีเป็นดาวเด่นของงานแต่เพียงผู้เดียวล่ะโว้วไม่ยะ
บางกอกกระซิบ บางกอกกระซิบ
ปัจจุบันเห็นสวยๆหล่อๆแบบนี้ใครจะรู้ล่ะครับว่าตอนเด็กๆอะ he and she ก็มีปมด้อยที่เพื่อนๆล้อกันสมัยเรียนส่วนใครจะโดนล้อเรื่องอะไรกันบ้างแล้วก็ไปกอสซิบกระซิบกันเลยจ้า
โอ้ยเยอะแยะค่ะก็แบบเรียกนางสวยนางสวยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพื่อนดูอยู่คงด่าใครจะบอกอะของเด็กๆโอ้ยไม่บอกหรอกค่ะแต่มีอยู่แล้วฉายงฉายาไม่บอกไงเรื่องมันเป็นอดีตเราไม่พูดถึงนะ
แม่ฮะถ้าเพื่อนดูอยู่ละช่วยแอบแฉเฮ้ยแอบกระซิบให้ฟังหน่อยนะจ๊ะอยากรู้จริงๆส่วนหนุ่มอาร์ม KPN รายนี้ก็มักจะโดนล้อเรื่องชื่อนี่แหละ
ผมชื่อจริงชื่อกรกันสุทธิโกเศษซึ่งเพื่อนก็จะชอบบอกว่าชื่อมือปืนเพราะว่ากรแปลว่ามือกันแปลว่าปืนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะชอบเรียกว่าเป็นมือปืนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ตลกดีผมก็ชอบนะ
เอาสิล้อได้ล้อไปประเดี๋ยวเหนี่ยวไกใส่ไม่รู้ด้วย ต่อที่อดีตนักร้องเสียงหวานที่ถูกขนานนามเสมอในเรื่องความซุ่มซ่าม
ถูกเพื่อนล้อเหรอเป็นคนแบบว่าเลินเล่อเป็นคนแบบเหมือนกับว่าชอบเดินแล้วสะดุดอ่ะใช่เป็นคนซุ่มซ่ามแบบเหมือนกับว่าใส่รองเท้าส้นสูงไงก็เดินเดี๋ยวก็ลื่นเดี๋ยวก็สะดุดอะไรอย่างเงี้ยประจำ
ถึงซุ่มซ่ามแต่ก็สวย จบป่ะ my friend ปิดท้ายที่หนูพลอยหอวางกับคำล้อที่แบบน่าฉงฉาน
ไอเหยินไอเหยิน เพราะว่าพลอยฟันเหยินมากแล้วก็ฟันกระต่ายด้วยก็เลย เรียกว่าไอเหยิน
เกิดเป็นหนูพลอยนี่ก็น่าเห็นใจอะแต่อย่าไปใส่จิตสวยซะอย่างมั่นใจอย่าได้แคร์
โวมายา บางกอกกระซิบโวมายา บางกอกกระซิบกระซิบ